ภาพรวมของการประชุมผู้นำ APEC ซึ่งเพิ่งจะผ่านพ้นไปก็พูดถึงการทำหน้าที่การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมของไทยก็ยกย่องว่าทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบผู้นำหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีแถลงบอกว่าชื่นชมประเทศไทยจัดการประชุมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับที่สำคัญเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็ได้โชว์นะครับในสื่อต่าง ๆ เลยนะ ผู้นำอย่างของฝรั่งเศสไปชมมวยไทยไปวัดโพธิ์อย่างเงี้ยนะครับ ไปเดินตลาดกลางค่ำกลางคืนในกรุงเทพประธานาธิบดีของสิงคโปร์นะครับถ่ายภาพเรื่องของการลอยกระทง เรื่องของเมนูอาหารไทยต่างๆ เหล่านี้เห็นไหมฮะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็ได้โชว์สู่สายตาผู้นำทั่วโลกเขาชื่นชมอยู่แล้วนะครับส่วนความคิดเห็นคนไทยนะครับต่อความพอใจนะต่อนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผลจากการประชุม APEC ในครั้งนี้ว่าดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังผ่านพ้นเรื่องวิกฤตโควิด -19 มากน้อยแค่ไหนนะครับปรากฏว่า 82.5% บอกพอใจมากที่สุดชัดเจนมาก วัน 2 วันที่ผ่านมาดูใน TikTok ใน YouTube ต่างๆ ก็จะมีข่าวคราวเรื่องการประชุม APEC โดยเฉพาะเรื่องของผู้นำแต่ละชาตินะ <laughs> ที่เขานะครับมาสำรวจวิถีชีวิตคนไทยนะเจออาหารไทยเจออะไรต่างๆเนี่ยโอ้แน่นอนบอกว่าพึงพอใจที่สุด 82.5% เลย พึงพอใจปานกลางเนี่ยประมาณ 11.4% พึงพอใจน้อย 6.1% และประโยชน์ที่ได้รับจากการประชุม APEC 2022 คนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะเกิดประโยชน์มากที่สุด 85.6% หลังจากผ่านพ้นวิกฤตโควิด อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีอยู่ ก็มาพูดคุย ประโยชน์ที่ได้รับน่าจะประมาณปานกลางประมาณ 10.3% และส่วนน้อยครับ 4.1% บอกว่าน่าจะได้ประโยชน์น้อยๆ คำถามที่ว่าความพอใจต่อรองนายกรัฐมนตรีนะครับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งดูแลด้านเกี่ยวกับเรื่องพาณิชย์การค้าการขายเรื่องเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ 81.9% พึงพอใจมากที่สุดนะครับพึงพอใจปานกลางใน 12.7% อีก 5.4% บอกพึงพอใจน้อย ส่วนคำถามที่ว่าแล้วเชื่อมั่นไหมว่าหลังจากนี้หลังจากประชุม APEC ไปแล้วอีก 6 เดือนเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับ 65.8% บอกว่าเชื่อมั่นมากที่สุดก็เกินครึ่งนะ 22.7% บอกเชื่อมั่นปานกลาง 11.5% ไม่เชื่อมั่นบอกไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้นำแต่ละชาติมาพูดคุยกันนะครับ การค้าการขายก็น่าจะดีขึ้น เศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้น การท่องเที่ยวก็น่าจะดีขึ้น เชื่อมั่นอีก 6 เดือนเห็นไหมครับ นี่คือความคิดเห็นของคนไทยที่ซุปเปอร์โพลนี่เขาไปสำรวจ แต่ละคนก็ตอบแบบสอบถามด้วยความสุจริตใจนี่แหละนะครับ ปฏิญญา APEC 2022 ก็อยู่ภายใต้หัวข้อเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล ในแต่ละหัวข้อแต่ละประเด็นเนี่ยนะครับอย่างเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เขาก็บอกว่า APEC ก็จะเดินหน้าในการสานต่อหารือเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก FTA นะครับการส่งออกการนำเข้าของไทยเนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นกลุ่มประเทศสมาชิก APEC นี่แหละ แล้วถ้าเกิดว่ามีข้อตกลง FTA การค้าเสรีกันเนี่ยนะครับอุปสรรคเรื่องภาษี ก็จะถูกขจัดไปเวลาเราส่งสินค้าไปนะครับราคาก็จะได้ไปแข่งขันกับประเทศอื่นได้ในประเด็นเชื่อมโยงกัน APEC ก็จะฟื้นฟูการเดินทางข้ามแดนอย่างปลอดภัยไร้รอยต่ออย่างไรก็ตามครับก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยนะครับเพื่อไม่ให้การระบาดนั้นกลับมาอีกว่างั้นเถอะนะครับและประเด็นสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องสู่สมดุลเขามีการตั้งเป้าหมายกรุงเทพ Bangkok Goals นะครับว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG นะครับ Bio Economy เศรษฐกิจชีวภาพนะครับ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็ Green Economy เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยนะครับนำโมเดลเนี่ยนะครับเข้ามาในเรื่องการประชุมในครั้งนี้นะครับเพื่อจะให้แต่ละประเทศร่วมไม้ร่วมมือกันเดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจแต่อยู่บนพื้นฐานความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของชุมชนก็จะรับการดูแลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับว่าเป้าหมายกรุงเทพ Bangkok Goals นะครับของการประชุม APEC ในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเกิดความร่วมไม้ร่วมมือคือการสนับสนุนการจัดการทุกความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องภัยแล้งภัยพิบัติ นะฮะสึนามิขยะโลกร้อนอะไรต่างๆนะครับความท้าทายที่ว่าก็คือนี่แหละครับเรื่องภัยพิบัติต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมนะครับจะมีการสนับสนุนทำให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะบางอย่างทำประเทศเดียวไม่ได้ นะครับอย่างเรื่องขยะในทะเลเนี่ย ประเทศเดียวไม่ได้เพราะโอ้โหมันเยอะเรื่องโลกร้อนอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเกิดความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นผลมาจากการประชุม APEC ในครั้งนี้แหละนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะซุปเปอร์โพลบอกว่าคนไทยนั้นพอใจมากเลย